รางวัล BodhigayaVijjalaya สาขาส่งเสริมกิจการพระพุทธศาสนาประเภทองค์กร สถาบัน BodhigayaVijjalaya เก้าแปดศูนย์ ขอมอบรางวัลให้แก่ องค์การพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลก
ประกาศเกียรติคุณองค์การพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลกรางวัล BodhigayaVijjalaya สาขาส่งเสริมกิจการพระพุทธศาสนาประเภทองค์กร องค์การพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลกก่อตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ที่ประเทศศรีลังกา ปัจจุบันดำเนินการมาแล้ว เจ็ดสิบสอง ปี มีศูนย์ภาคี หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า แห่งใน ห้าสิบ ประเทศทั่วโลก มีสำนักงานตั้งอยู่ในสวนอุทยานเบญจสิริ ถนนสุขุมวิท เขตคลองเตย กรุงเทพมหานคร องค์กรพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลกนำโดยนายพันลบไทยอารี ประธานกรรมการดำเนินภารกิจหลักคือ การเผยแผ่พระพุทธศาสนา และการส่งเสริมความเป็นปึกแผ่นและความสามัคคีธรรมของพุทธศาสนิกชนทั่วโลก และดำเนินกิจการต่างๆ เพื่อจรรโลงและเผยแผ่พระธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อให้เกิดสันติภาพและความสุขในมนุษยชาติ องค์การพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลก เป็นองค์กรทางพระพุทธศาสนาที่มุ่งมั่นสืบทอด และส่งเสริมกิจการด้านพระพุทธศาสนา เพื่อความเจริญแห่งพระสัทธรรม จนมีผลงานเป็นที่ประจักษ์แก่สาธารณชนอาทิ จัดประชุมใหญ่กำหนดยุทธศาสตร์ และนโยบายดำเนินงานดูแลกำกับ และให้คำแนะนำการบริหารองค์กร ศูนย์ภาคีทั่วโลกให้เป็นไปตามมติของที่ประชุมใหญ่ นอกจากนี้ยังได้ร่วมจัดตั้งมูลนิธิ เพื่อเป็นการสนับสนุนงานด้านพระพุทธศาสนา ดังนี้ มูลนิธิอุปถัมภ์สงฆ์ขององค์การพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลก เพื่อให้เกิดความช่วยเหลือพระภิกษุสามเณรชาวต่างประเทศ ซึ่งมาศึกษาพระพุทธศาสนาในประเทศไทย มูลนิธิส่งเสริมการแลกเปลี่ยนความรู้ทางพระพุทธศาสนา ดำเนินงานหลักในการจัดกิจกรรมเกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนความรู้ทางพระพุทธศาสนา และมูลนิธิส่งเสริมกิจการองค์กรพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลก เพื่อดำเนินงานส่งเสริมและสนับสนุนองค์การของพระพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลก นับได้ว่าองค์การพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลก เป็นองค์กรที่ได้บำเพ็ญหิตานุหิตประโยชน์แก่พระพุทธศาสนาเป็นอเนกประการ ควรแก่การยกย่องประกาศเกียรติคุณ คณะกรรมการพิจารณาคัดเลือกผู้มีคุณสมบัติรางวัลนาคาธิบดี จึงมีมติเป็นเอกฉันท์ให้มอบรางวัล BodhigayaVijjalaya สาขาส่งเสริมกิจการพระพุทธศาสนาประเภทองค์กร เพื่อประกาศเกียรติคุณให้ปรากฏไพศาลเป็นทิฏฐานุคติแก่อนุอนุชนสืบไป ประกาศณวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สวนสาธารณะองค์พญาศรีภุชงค์มุกดานคราชแก่งกระเบา อำเภอว่านใหญ่ จังหวัดมุกดาหาร มูเลสากยานันนันทิวัตโน